เสรีวะวานิชชาดก ชาดกว่าด้วยต้นเหตุของการจองเวร พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับอยู่ในเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งผู้ละความเพียรเหมือนกัน จึงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ พระศาสดาทรงเห็นภิกษุนั้นถูกภิกษุทั้งหลายนำมา จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอบวชในศาสนาอันให้มรรคผลเห็นปานนี้ เมื่อละความเพียรเสียจากเศร้าโศกตลอดกาลนาน เหมือนเสรีวะวณิช เสื่อมจากถาดทองอันมีค่าแสนหนึ่งฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทรงแสดงเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเล่าเรื่องดังนี้ ในอดีตกาล ในกัปที่ห้า แต่ภัทรกัปนี้ พระโพธิสัตว์ได้เป็นพ่อค้าเร่ ชื่อว่าเสรีวะ ในแคว้นเสรีวรัฐ เสรีวะวณิชนั้น เมื่อไป เพื่อต้องการค้าขายกับพ่อค้าเร่ผู้โลเลคนหนึ่ง ชื่อว่าเสรีวะ ข้ามแม่น้ำชื่อว่านินพาหะ แล้วเข้าไปยังพระนครชื่อว่า อาริฏฐปุระ แบ่งกันไปคนละทาง แล้วเที่ยวขายสินค้าในถนนที่ประจวบกับตน ฝ่ายวานิช นอกจากนี้ ยึดเอาถนนที่ประจวบเข้ากับตนเท่านั้น ก็ในนครนั้นได้มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง เป็นตระกูลเก่าแก่ บุตรพี่น้องและทรัพย์สินทั้งปวงได้หมดสิ้นไป ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งเหลืออยู่กับยาย ยายหลานแม้ทั้งสองนั้นกระทำการรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีวิต ในเรือนมีถาดทองที่มหาเศรษฐีของยายกับหลานนั้นเคยใช้สอย ถูกเก็บไว้กับภาชนะอื่นๆ เมื่อไม่ได้ใช้สอยมานานเขม่าก็จับ ยายและหลานเหล่านั้นย่อมไม่รู้ แม้ความที่ถาดนั้นเป็นถาดทอง สมัยนั้นวานิชโลเลคนนั้นเที่ยวร้องขายของว่า จงถือเอาเครื่องประดับ จงถือเอาเครื่องประดับ ได้ไปถึงประตูบ้านนั้น กุมาริกานั้นเห็นวานิชนั้น จึงกล่าวกับยายว่า ยาย ขอยายจงซื้อเครื่องประดับอย่างหนึ่งให้หนู ยายกล่าวว่า หนูเอ๋ย เราเป็นคนจน จักเอาอะไรไปซื้อ กุมาริกากล่าวว่า พวกเรามีถาดใบนี้อยู่ และถาดใบนี้ไม่เป็นอุปการะเกื้อกูลแก่พวกเรา จงให้ถาดใบนี้ แล้วถือเอาเครื่องประดับ ยายจึงให้เรียกนายวานิชมา แล้วให้นั่งบนอาสนะ ให้ถาดใบนั้นแล้วกล่าวว่า เจ้านายเจ้าจงถือเอาถาดนี้ แล้วให้เครื่องประดับอะไรอะไรก็ได้แก่หลานสาวของท่าน นายวานิชเอามือจับถาด แล้วคิดว่า จักเป็นถาดทอง จึงพลิกเอาเข็มขีดที่หลังถาด รู้ว่าเป็นทอง จึงคิดว่าเราจักไม่ให้อะไรอะไรแก่คนเหล่านี้ จักนำเอาถาดนี้ไป แล้วกล่าวว่า ถาดใบนี้จะมีราคาอะไร ราคาของถาดใบนี้ แม้กึ่งมาสกก็ยังไม่ถึง จึงโยนไปที่ภาคพื้น แล้วลุกจากอาสนะหลีกไป พระโพธิสัตว์คิดว่า คนอื่นย่อมได้เพื่อจะเข้าไปยังถนนที่นายวานิชนั้นเข้าไป แล้วออกไป จึงเข้าไปยังถนนนั้น ร้องขายของว่า จงถือเอาเครื่องประดับดังนี้ ได้ไปถึงประตูบ้านนั้นแล้ว กุมาริกานั้นกล่าวกับยายเหมือนอย่างนั้นแหละ ยายได้กล่าวกับกุมาริกานั้นว่า หลานเอ๋ย นายวานิชผู้มายังเรือนนี้ โยนถาดนั้นลงบนภาคพื้นไปแล้ว บัดนี้เราจะให้อะไรแล้ว ถือเอาเครื่องประดับ กุมาริกากล่าวว่า ยาย นายวานิชคนนั้นพูดจาหยาบคาย ส่วนนายวานิชคนนี้น่ารักพูดจาอ่อนโยน คงจะรับเอา ยายกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นจงเรียกเขามา กุมาริกานั้นจึงเรียกนายวานิชนั้นมา ยายและหลานได้ให้ถาดใบนั้นแก่พระโพธิสัตว์นั้น ผู้เข้าไปยังเรือนแล้วนั่ง พระโพธิสัตว์นั้นรู้ว่าถาดนั้นเป็นถาดทอง จึงกล่าวว่า แม่ถาดใบนี้มีค่าตั้งแสน สินค้าอันมีค่าเท่าถาด ไม่มีในมือของเรา ยายและหลานจึงกล่าวว่า เจ้านาย นายวานิชผู้มาก่อนพูดว่า ถาดใบนี้มีค่าไม่ถึงแม้กึ่งมาสก แล้วเหวี่ยงถาดลงพื้นไป แต่ถาดใบนี้จะเกิดเป็นถาดทอง เพราะบุญของท่าน พวกเราให้ถาดใบนี้แก่ท่าน ท่านให้อะไรอะไรก็ได้แก่พวกเรา แล้วถือเอาถาดใบนี้ไปเถิด ขณะนั้น พระโพธิสัตว์จึงให้กหาปณะห้าร้อยซึ่งมีอยู่ในมือ และสินค้าซึ่งมีราคาห้าร้อยกหาปณะทั้งหมด แล้วขอของเอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงให้ตาชั่งนี้กับถุง และกหาปณะแปดกหาปณะแก่ข้าพเจ้า แล้วถือเอาถาดนั้นหลีกไป พระโพธิสัตว์นั้นรีบไปยังฝั่งแม่น้ำให้นายเรือแปดกหาปณะแล้วขึ้นเรือไป ฝ่ายนายวานิชพาลหวนกลับไปเรือนนั้นอีก แล้วกล่าวว่า ท่านจงนำถาดใบนั้นมา เราจะให้อะไรอะไรบางอย่างแก่ท่าน หญิงนั้นบริภาษนายวานิชพาลคนนั้น แล้วกล่าวว่า ท่านได้กระทำถาดทองอันมีค่าตั้งแสนของพวกเรา ให้มีค่าเพียงกึ่งมาสก แต่นายวานิชผู้มีธรรมคนหนึ่ง เหมือนกับท่านนั่นแหละ ให้ทรัพย์พันหนึ่งแก่พวกเรา แล้วถือเอาถาดทองนั้นไปแล้ว นายวานิชพาลได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่า เราเป็นผู้เสื่อมจากถาดทองอันมีค่าตั้งแสน วานิชคนนี้ทำความเสื่อมอย่างใหญ่หลวงแก่เราหนอ เกิดความโศกมีกำลังไม่อาจดำรงสติไว้ได้ จึงสลบไป พอฟื้นได้โปรย กหาปณะที่อยู่ในมือ และสิ่งของไว้ที่ประตูเรือนนั้น ทิ้งผ้านุ่งผ้าห่ม ถือคันชั่งทำเป็นไม้ค้อน หลีกไปตามรอยเท้าของพระโพธิสัตว์ ไปถึงฝั่งแม่น้ำนั้น เห็นพระโพธิสัตว์กำลังไปอยู่ จึงกล่าวว่า นายเรือผู้เจริญ ท่านจงกลับเรือ พระโพธิสัตว์ห้ามว่าอย่ากลับ เมื่อนายวานิชพาลแม้นอกนี้เห็นพระโพธิสัตว์ไปอยู่นั่นแหละ เกิดความโศกมีกำลัง หทัยร้อนเลือดพุ่งออกจากปาก หทัยแตกเหมือนโคลนในบึง ฉะนั้น วานิชพาลนั้นผูกอาฆาตพระโพธิสัตว์ ถึงความสิ้นชีวิตลงณที่นั้นเอง นี่เป็นการผูกอาฆาตในพระโพธิสัตว์ของพระเทวทัตเป็นครั้งแรก พระโพธิสัตว์กระทำบุญมีทานเป็นต้น ได้ไปตามยถากรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นตรัสพระธรรมเทศนาแล้ว ทรงเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ได้ตรัสว่า ถ้าท่านพลาดโสดาปัตติมรรค คือความแน่นอนแห่งพระสัจธรรมในศาสนานี้ ท่านจะต้องเดือดร้อนใจในภายหลังสิ้นกาลนาน เหมือนวานิชชื่อเสรีวะผู้นี้ เมื่อนายวานิชชื่อเสรีวะได้ถาดทองมีค่าหนึ่งแสน ไม่ทำความเพียรเพื่อจะถือเอาถาดทองนั้น จึงเสื่อมจากถาดทองนั้น เดือดร้อนใจในภายหลังฉันใด แม้เธอก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อไม่บรรลุอริยมรรคอันเช่นกับถาดทองที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ในศาสนานี้ เพราะละความเพียรเสีย เป็นผู้เสื่อมรอบจากอริยมรรคนั้น จักเดือดร้อนใจภายหลังตลอดกาลนาน ก็ถ้าจักไม่ละความเพียรไซ จักได้โลกุตตรธรรม แม้ทั้งสี่ในศาสนาของเรา เหมือนนายวานิชผู้เป็นบัณฑิต ได้เฉพาะถาดทองฉะนั้น พระศาสดา เมื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว พระภิกษุผู้ละความเพียร ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์อันเป็นผลเลิศ และพระพุทธองค์ทรงสรุปว่า วานิชพานในกาลนั้นได้เป็นพระเทวทัตในบัดนี้ นายวานิชผู้เป็นบัณฑิตในกาลนั้น คือเราตถาคตเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ